เอาไปที่กันละนาต้องไปปาน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
ยังสิ
แล้ว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่
เอาไปจะเสียตัวตรงนั้น
ป้าแตนสิเฮ็ดหยังอีกน้อ
เออกินเลยจ้ากินเลย
ทุกอย่าง
ทีมช่างมาแล้ว
เอ็ดหลังคาเฮินบ่ไปคือเอ็ดหลังคาละเพราะว่า
นะคะ
อันซุ่มนะมาแล้วมันเอาน้ำได้
นี่เราเกียนไม่ได้หรอ
เอ็ดหลังคา
เกียนเนาะ เขามาหรือเปล่า
แกนเพิ่นไปซื้อ
โอ้พอได้ปีใหม่เนาะ
มาส่งแล้วเสาร์
เขา
อ๋อ
เช้าเมื่อเช้าน้ำเข้ามาได้หรอวะ
แกก็บอกวันที่9เนาะวันที่ 7ที่ 8มาก้นหลุมเทดิน
คุณช่างจะเข้ามาทำอะไรสามช่าง เออป้าสร้างมาที่ตะโก้
เหรอ แกเราไว้เฮ้ย เขาท่าแดงไหมอ่ะ
แซ่บมาโห
ต้องจะเลยบ้านนี่บอกมันจะประดุงนี่บอก
บ้านจำปาหมู่เดียวกันนี่ล่ะ
จะ เฮ็ดงานอยู่นี่นำกันล่ะตะกี้
แต่ก็มาเฮ็ด
ไอ้ของป้าแตนพุ่น
ห้องน้ำมาเฮ็ดอันห้องน้ำอันแต่นี่ก็ยังมานำกันอยู่
ไปนำกัน
อันเราเป็นโรคเลย
เก็บ
ไปเรียนลำไส้
มะเร็งลำไส้
โอ้ยอันนี้เราค่อยทำ
พ่อใหญ่ที่มาอัน
บ่พูดนึงอีก
ผู้
ผู้หนึ่ง
พูดก้อนพุ่น
ใดอีก
ผู้ก่อน
นี่แม่ได้เขา
อันผู้มา
บ่แม่นพ่อใหญ่นี่เอ้า
เฮ็ดน้ำห้องน้ำนี่นั่น
ยังอยู่
ยังอยู่ผู้ร่วมมาเฮ็ดช่วงพุ่นนะ
อ๋อคิดว่า
อื
ห้องน้ำ
ม
ห้องมัน ป้าแตนนะอยู่
ตั้งแต่ของมัน
บ่
หลังใหญ่เพิ่นข้างเพิ่น
ของตะไส้ของ
ใต้ของ
โอ้ตั้งแต่สมัยผุ่นจำบ่ได้แล้ว
แม่แอน ผู้
วันมันมาเปลี่ยน
มาเฮ็ดห้องน้ำของมัน
แกป่วยแกบ่ได้มานำอะนะเลย
อื
เดี๋ยวผู้นั้นมาแทน
ม
เราป่วยแล้วไม่ได้มานั่น
เออป่วยจะโดนแล้วล่ะ
โอ้ยมาได้หลายเดือนแล้ว
เก็บท้องว่าจะเป็นโรคกระเพาะ
โอ้
ค่อยคือเดียวละเจ็บท้องตลอดได้ขลำตลอดแล้วก็เป็นไปคนละข้าง
คิดเองเนาะ
โรคกระเพาะเอาไปเอาแต่ยากระเพาะมาบ้านกองอากยากกินกระเพาะเศร้า
นั่นแหละ คิดเองบ่ไปหาหมอจักเทื่อ
ไปหาหมอเอ็กซเรย์ไปอัลตราซาวด์เบิ่งอัน
ไปหาหมอหมอเขาก็ว่าแต่โรคกระเพาะโรคกระเพาะ
อืม
เจ้าพนันก็มกอยู่หันแหละ
มะเร็งลำไส้
มันไปค้ามัน
ที่แรกกับหมอนัดผ่าเด้
ค้ามันแล้วเพิ่นว่ามะเร็งเอามาเปลี่ยนปัจจุบันก็เศร้าดอกคั่นน่ะหมอ
หมอนัดผ่า
คันเป็นหนักๆว่า
ไปเข้าอุโมงค์เบิ่งบาดนี้
ปัจจุบันก็เศร้าดอกเพิ่นว่าได้หมอก็ได้
เข้าอุโมงค์เบิ่งหมอไม่กล้าผ่านี่ นั่นก็เลยมารักษากินยาอยู่บ้าน
บ้านเขาว่าสิพาให้เขาบ่พาบัด
มัน
มันหลายแล้วนะ
หลายโรคแทรกซ้อน
เพิ่งมันพาก่อนแล้วก็มีบ่
พาบ่ได้อันตรายเนาะ
บ่พาหลายเที่ยแล้วบัดเขาเลยบ่พาให้ มาอยู่บ้าน กินยาแล้วก็เที่ยวไปเอายาเที่ยวหวย ชุบลงแล้ว
ใช่มาเอิกคอยเอามีดคอยไปไว้ใส่ใดวะ
ภาษา ค่อยไปท่าไปล้างมือไปล้างซื้อ
โอ้
น้ำมันซื้อ
แก่ง่วง
ก็สิบ่ายอัน มันบ้อนจะมาซะดอก
บ่
อืม
บ่เกี่ยววัด
ไป
ยังฮ้อนอยู่เนาะ
บ่เกี่ยวกับสิ่งพวกบ่เกี่ยว
ไม่ต้องซื้อมะนาวก็ได้พอแล้ว
ก็เลยปล่อยมัน
นี่บ่ไปเอิ้นเล่นซื้อสิ่งแล้วติ
ทั้งที่มันหุ่นก็บ่ตัดได้ปั่นก็เล่นเท่าละคนละ3-4ตา
ค่อยซื้อ
ตัดกระดิ่งมันมา
ค่อยก็ล้างซื้อกระเตย
หันก็ตัดจับขาบา
สะอ่อนเนาะ
เมื่อนั้นยังมาเศร้ามาอยู่มันซอง
ก็มาเล่นแทนเฮาหั่นแหละ
มันเศร้ากินมัน
เอาเงินให้เฮา
บอกเฮามาให้
เฮาจงไปหั่น40 50บาท
ตั้งแต่บ่ได้ลูกตั้งแต่บ่ได้มีลูกดอกผมมาแต่เศร้า
เอาค่อยซื้อนะมีค่อยซื้อมันถือน้ำมันคือ
โอ้
เอาส้มล้างออก
ยังตำบักหุ่ง
ตำมะฮุ่งแม่ตำมะฮุ่งคือข้าวเทมันเดียว
กินอยู่แต่พุ่นนี่แหละกินอยู่แต่เฮือนงานมา กูกินอยู่บ่บ่หรอก
เจ้าไปฟ้อนในมื้อนี้ เฮ้ย เจ้าไปฟ้อนในมื้อนี้
เออผู้อยู่สกลผู้ ซุมผู้ใหญ่
นางรำ
ซุมผู้ใหญ่อันถ้านางรำไป
ว่าน้องมื้อนี้บ่คือในตลาดเอาไปฟ้อนอยู่
ก็
หัดฟ้อนเขาเอิ้นบ่เอิ้นแม่เอิ้นอีเต้
ที่จริงว่าที่ต้องประกาศมานี่บ่ ผู้ใหญ่บ่ได้อยู่
ฟ้อนเอิ้นไปเต้ไปฟ้อนฟ้อนนั่นแรง
ก็เลยเอาง่ายเป็นมื้ออื่น
ปาดเลย
ผู้แม่ก็เลยเศร้าเลยในร้านจ้ะ
มื้ออื่นนั่นต้อง ประกาศนะครับมื้อฮื้อก็สิเกี่ยวเขา
มันสิเกี่ยวข้าวแล้วปะตา
แม่นสิเกี่ยวซะก่อน
ข้าวโด
เออเพิ่นว่า
เกี่ยวเข้าแล้วพุ่นแหล้วจังสิมาเบิ่งเพิ่นโทรมาให้มาเบิ่ง
เดินเลื่อนหน้าเจ้านะทุกคนเราไปขอเฟิง
อุ้ยหอมเลยมะนาว
บ่พูน
ไกลบ่
หน้าโคกพุ่นก็2 ลักกิโลพุ่นเด้
2 ลักกิโล
เจ้าว่าสอง
เออ
สาม
ไกล
ไก่ไก่ก็พูดแล้วเนาะ
เออสิ
แจกหน่อยเพราะว่าฝนตกอีกเนาะ
จะได้ก็เอา
ไปไปรถไปเล่นรถกระบะนี่แหละไปเอา
หารถไป
แม่นอยู่ดอก
ทุกคนไปฮอดบ้านไปเลยว่ะเฮ้ยบ้าน
มันผัดน้ำ
เออต้องเอารถมาปั้นเป็นก้อนหั่นนะ
แกมาใส่รถแกมามันกินรถ เที่ยงไหมน่ะ เออหูลูกรถ
เออเอาขึ้นรถปิกอัพมันเลย
ง่วง
ฮะเอองัว เพิ่นซื้องัวเด้ มันก็ต่างเนาะเพิ่นซื้องัวมาเลี้ยง
ไข่ชีวิตวัว
มาซิมด้วยย่า
เออหอมหอมหอมภาษา
ตำเพื่อเจ้าได้นี่บ่เผ็ดเลย
โอ้แต่แดดก็ฮ้อนเอา
ตามอนุบาลเลยบ่
ลุงเสือว่าตำให้เด็กหน่อย
มันฆ่าคนนี่แหละมันบ่
ใส่หยัง
แดดเถื่อนเลย
ก็อยู่ที่มาอีกรอบนี้เด้
มันที่ใส่
รอบสุดท้ายว่า
เจ้าบ่พ่อยังเจ้าก็ตื่น
ก็สิมาบ่บ้านเฮามาก็
พอแล้วชมก็ชมชมเนาะ
สลายไปนะเขาว่ากับ
เขามันเลาะว่าแต่มันฆ่า
จาง
ค่อยรู้ค่อยอยู่จังหวัดมื้อนึงอะ
ใส่น้ำ
ซื้อมัน
ใส่ประเดี๋ยวอีก
ใส่น้ำปลาย่าน
บัวลอย
น้ำปลาเค็มไว้
บัวลอยไข่หวานขาคนหลายเด้อบัวลอยไข่หวาน
หัวนึงเนี่ยไรเขา
ฮะ
บ่พออยู่ขาคนหลายหลายประเทศเด้คนไทยก็ตายหลายเด้
แต่ว่าทางเฮาบ่ใครเนี่ยมันมีใน
ภาคเหนือน่ะตาย
มันถล่มมาแต่
ทางภาคกลางทางอันนี้พุ่นเลย
อยู่ฟิลิปปินส์ก็ถล่ม
ไปลุงเสือแล้วแล้ว
มาเขา
จังหวัดอุดรนี่แล้วมันก็
อุดรก็คักคือกัน
นั่นหนองหาน
เอาโซ่ก็โซ่ ใครเห็นบ่อยเจ้า
ย่าชิม
อืมครับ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 
ตัวที่โลกมันก็ได้ต้น แม่นเนาะ
มาเฮา ข้าวปุ้นเฮาก็ได้ได้เฮ้ย นั่นนะข้าวปุ้นว่า ข้าวปุ้นเปรี้ยว ข้าวปุ้นเอาเลยเอาเท่าเอาเสื้อเลยเฮ้ย
ใส่เอาใส่กัน
โอ้วันผู้ใดเขาคั่วไหม มันกุก ใส่ตัวนี้
นั่น ผล มีดเลยเพื่อน
อ๋อ
มีดมะขาม
มา
แล้ว
เอานะทุกคน
งานเจ้าน่ะแล้วเบิดแล้วบ่
จะถือเลขอยู่บ่ เลข โอ้งวดนี้
โอ้ยถือกินตัวไหน
เรามาแก้งานให้หลานชายเราหลานชายเราเอ็น
ถือลอตเตอรี่ ไอ้ยันนะโอ้ย
ทางถึงนะ
ย้อนหมู่เว้าหยอกเขากันถือ12ล้านเจ้าก็สิเดาเมียใหม่ตัวซั่น เนี่ยเอาแต่คนละเงินเสียวหมดเพิ่นว่าโอ้เลยบ่ถือซ้ำ
อ๋อเธอเสือว่าอยู่เด้คันทื่อเลขเลยนั่นเลยนอนใช้เงินมัน
เออ12ล้านก็สิ
ทำอะไร
ได้อยู่ว่างๆ10กว่าล้านนี่ซั่นดอก หาภาษีแล้วซั่นดอกพากันเว้ากัน
มามามา
ครับเอาเลยแซ่บ
เอาเลยเอาเลย
ๆเกี่ยวแล้วบ่เขาจังหวัดอยู่เจ้า
ยัง
เที่ยวกับเที่ยว
โอ้ย อันนี้ว่าได้เป็นน้ำนุ่มอยู่ว่าได้เป็นนอแดง
คือกัน
เรื่อง
คุณแล้วเขาหมดเขียนตุลา
อันนี้เอาไป
อยากคุณ
โอ้ยขอบคุณค่ะว่ามัน
ขอบคุณ
มานะ
แต่ว่าบ่ได้
จะกินน้ำข่อย
บ่ได้ดึงออกบ่ได้ถอดออกมา
เวลาเด้ก็คือ
แม่นบ่เฮ้ย
เพราะวัน
ป้องกันอยู่ที่ว่า
กินไม่ได้
อันนี้บ่ดึงมา
เขาดอก
เสียบไม้แล้วก็มันนับหนึ่งไม้แบบนี้
ซึ่งมาแล้วก็นับด้วย
มันเป็นอันนั้นมันเป็นอันอะไรวะของดอง
เป็นน้องของแต่
ที่ลืมเราไปสองสองแล้ว
เออขอบคุณน่ะนะ
เพราะว่าเขาไม่เพชร เพราะว่าจ้าไปแล้ว
บอกจะกินข้าวเจ้า
อาสุเจ้ากินแม่ กินแม่
ลูกเคยเขาเอาอัน
สิบอกเราอยู่
ปลาดาไหมแม่
เอาสูงกว่าวันสมมานี่
ก็ดาวไปเลยอุ่นมันบอกอุ่นค่ะโอ้
คนนั้นเลยว่าเกี่ยวเขา
อาจารย์ก็จะกินปลาทอดดีไหมนี่
โอ้ยลูกพี่
มามามา
เห็นเกี่ยวเขาน้องใส่ไก่นะเกี่ยวหาเที่ยงมาเนาะ
มันประมาณเด้
ก็เห็นปลาย่าง
ทั้งระวังแบบนั้นเลย
หมอบอกกินของดอง
ได้เข้า
เกี่ยวมือนี่เด้อ
ดองปลาแบบนี้มาก็กินมาได้
มาได้มาต้องดอง
เอาตัวเป็นแน่นอน
จะมัน
ไปง่ายที่ได้ด้วย
วัดต้องคุยไร
ไปเรื่องอะไร
เขาดำเนี่ยสักเล็ก
เจ้าเด็กตลกไอ้คนหัวซื่อนะ
มาแม่มากินข้าวน้ำกันน่ะ
เอาครับเอา
กินรถ
ร้านเคยไปหารถมา
กินด้วย
ปลาย่างก็แซ่บ
เพิ่นงานเล่นงานเพิ่นงานทันเด้
จนเมื่อย
ยินเพิ่นโทรไปแล้วก็เลยชวนหมู่มา
รถมาเที่ยว
เกี่ยวอากาศจังซี่
เพิ่งใจอยู่
บอก
เพิ่งใจอยู่ เฮ้ย พอแต่หนูจะเข้ามาอยู่
ยาโทรบอกแล้ว
เขาโทรบอก เราเดี๋ยวยังมา
ก็ว่าตอนเราโทรไปก็เว้าเลยเว้านำว่าตอนแรกก็กันเข้าไปตอนแรกออด
มาก็
ล้างมาเราได้เราจะเรากำลังอันนั้นเราคุยเอฟซี เอฟซีเรามาอยู่
เราเพิ่งกับมึงก่อนบ่เพิ่ง
มา ต้นมองต้นเดียวเอง
ย้ายมา
ไม่ทันหรอกมันก็เป็นน้ำแข็งแล้ว
รถเดือดรถมันยง
ไม่ได้บ่
นี่แต่ปลา
ว่าอยู่นี่อยู่ตู้เย็นมันได้อยู่
โอ้แล้วนุ่ง
อะไรก็รถมันยงหันว่า ไปซื้อแล้วก็มีในทุน
เพิ่นยกขึ้นมาว่ามีแต่สาวตั้ง
เมาเลยพันหนึ่งพัน
ปลาขาวเหมือนจะแต่มา
เราไม่มา
เป็นอะไรจะเอามากินเค็มหรือจาง
แต่พอได้กิน
2 ปีแล้ว
ปลาขึ้นนั่งไก่กินตำบักหุ่ง
ถึง เข้ากระตู้นั่น มาเด้อเอฟซีเด้อตำบักหุ่งหมกปลา
แต่แนวแซ่บ
นี่แซ่บ
สองสาม
งาน
เกี่ยวยาว
ถึงบ่เป็นปลาย่าง
ก็ตั้งสองตั้ง
ๆปลามันของเรานี่
แหลม
ปลาย่างมันแข็ง
เล็กไป
แล้วมันหอม มันเสือมันหอมฟันฟันแซ่บ
ควายมันแบบอาบน้ำอาบน้ำ
แต่พูดจะไม่เราจะได้กินมัน
ได้หน่อยโพด
มันไปดูกัน
น้อยๆตัว
มีแต่ปลาซิวดิ
เดี๋ยวจะปลาน้อยเนาะปลาใหญ่มัน
ปลาเป็นปลาขวาน
ลอยไฟยังบ่พอไฟใส่
แล้วก็พวกนี้เราจะย่าง อย่างไฟมันจะร้อนจะร้อนร้อน สู่ย่างปลา
ปลาซิวเต็มแข็งสีอันนี้อันนี้เป็นปลาใหญ่
แน่ ของปลามันเป็นมัน
อืม รุ่นแรกของ แค่เสียทุ่มหนึ่ง ไปแล้วก็เล่น
เมื่อวานมัน ถูกเหตุงานอยู่
เล่นไขเนี่ยเล่น
พอตัวเหตุงานอยู่ศูนย์เมื่อวานมัน
เอ๊ะกินเหล้ามันตั้งแต่